ดีครับวันนี้มาอยู่กับผมไก่อาร์เกมมิ่งนะครับ วันนี้มาสุ่มทีมไทยแลนด์กับ FC นะครับ ให้ดูเลยครับ
ใครเจอ M6 M60 ผมขอนะ
Got a gun!
อ้าว
ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวบอก ไม่รู้เลยคิดอะไรไม่ออกเลยจะคุยอะไรกับคนดูเดี๋ยว งั้นก็ดูไปแล้วกันช็อตไหนเจอก็เดี๋ยวพูดอะไรให้ฟัง
Resources here.
งั้นขอตัดไปตอนเจอคนเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตรงไหนวะ
ไอตัวล่าอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอตีนขึ้นเบอร์สอง
หลังเหรอวะ
มันดีไม่ไปเอ้ยไม่ไปแล้ว
ผมไม่ให้หนีออกไม่ตามไปเลย อุ้ยเพื่อนมันมีสองตัวมาด่วนเลย ดาวหนึ่ง แดนแป๊บ
Help me!
ขอตามก่อนแล้วกัน
ผมได้
Double kill. Thanks.
2 คิวเกมแรก4 คิว
Resources here.
มีตัวโดดมา
ไหวไหมเบอร์หนึ่งเดี๋ยวไปข้างก็มีตัว ดาวหมดละ น้องเพื่อนก็ไหวนี่หว่า
Head there.
สำหรับใครที่อยากทำคลิปกับผมด้วยนะครับหรืออยากเล่นกับผมด้วยก็ บอกมาในคอมเมนต์เลยนะครับ UID กับชื่ออยู่ในหน้าโปรไฟล์ ของครับ ตรงคำอธิบายช่องครับ เอาไปใส่ได้เลยครับแล้วบอกชื่อมาด้วยนะครับจะได้
วางประตูวาร์ปแล้ว
รับทุกคนครับ
ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้วไป
มันอยู่ตัวไหนวะเพื่อน เบอร์หนึ่งเห็นไหม อุ้ยเอาบนเขานี่หว่า ประมาณ60ได้ขึ้นชาร์จเลยเพื่อนเดี๋ยวรอยิงให้
เข้าไป
มาพี่มาช่วยแล้ว
พี่เจ็บ
เจ็บมากไหม
เดี๋ยว
Help me!
ตัวโอเลออนด้วยว่ะ ดาวไป ชุบเพื่อนได้ไหม
Triple kill.
เบอร์สี่ชุบเพื่อนได้ไหม
Thanks.
โอเค
เฮ้ย เกตเปล่า ทิ้งให้แล้วใครจะเอาไปเลย
เพื่อนขอเปิดตาล่าเด้อ
Hitless mission accepted.
บนเขาว่าเบอร์หนึ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวซื้อของก่อน เบอร์หนึ่งมีกี่ตัวบอกหน่อย ไหวไหมไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วย
พี่มีคนพี่มีคนนะพี่มีคน
เดี๋ยวอ้อมเข้าหลังมันฮะ
มีเฮ้ย อุ้ย
นี่ไง
โดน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 
โอ้
โอ้แดงแป๊ด
เออ
เอา
Quadra kill.
เบอร์สี่กับ
สองคนเลยพี่ไม่ไหว
เอา
เพื่อนมีเหรียญไหมไปชุบเบอร์สามกับเบอร์สี่หน่อยดิ ชุบให้หน่อยได้ไหม โอเค เดี๋ยวเป็นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเพื่อนชุบก่อน เจ็บคอมากเลย
พี่ช่วยหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคพี่ เฮ้ยทำไม
ก็เนี่ยชุด เหรียญอยู่3,000อ่ะ
Hitless mission accepted.
ดูจากทรงแล้วน่าจะมีเต็มเลยแน่เลย เบอร์3เบอร์ 4รีบมาเลย
Resources here.
กี่ตัวเพื่อน
Head there.
แดง แปด
Help me!
โอ้ยพี่
แต่ไม่ดาว
เจ็บ
ตรงนี้สามตัว
ไม่นั่งเดี๋ยวยิงระเบิดก่อนไม่ติด
ตรงนี้สามตัวเลย
ไปต่อ ได้ไปเลย
ดาวสอง
ตายวอลหมุนตายวอลรอบตายวอล
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องตั้งก็ได้
Thanks.
ดาวหนึ่ง ดาวสามโคตรวุ่นวายเลย ไม่ดาว ดาวอีกหนึ่ง หมดตีไปดิ
Thanks.
เฮ้ยขวาเมล ขอฟาร์มของคิวก่อนแล้วกัน คิวตัวนี้ได้มา6คิวแล้วพอใจแล้ว
เอาระวังนะพี่หลังมีตึม
ได้โอเค
โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไรไหม
ดาวดาวหมดตี้หมดตี้
โอเคสวยเพื่อน
Resources here.
อันนี้มีเกาะไหมเพื่อน โอ้ซื้อเกาะก็ได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวซื้อเกาะก่อน
มา
เบอร์สี่ข้างเบอร์สี่มีตัว ลากหัวไปแดงแปดไม่ตาย
ผมตีหัวใจ
พันยาก่อนแป๊บนึง
ตายแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย หมูโค้งหินน่ะโค้งหินน่ะ หลังก็มีหน้าก็มี
เดี๋ยวรอจังหวะขึ้นมาก่อนแล้วกันนี่ไงแดงแป๊ด
พี่เบอร์สองไหวเปล่า
ไม่ไหววะ
เลย ไหวจีเขา
โอ้ย ดาวหนึ่งพี่ดาวดาว
Rampage.
เหลือกี่ตัว
ดาว
สวยสวย
สองตัว เดี๋ยวไป
ทำเลย
สามตัวเดียวแล้ว
พี่
ลากวิ
โอ้
หายปืนแล้วว่าโคตรแรงเลย
ได้ไหมวะ
พันยาก่อนไปนึง ถ้าเวลาใช้เทคนิคนักแข่งโยนระเบิดทั้งหมดที่มีไปเลย โยน เมื่อมันโยนกลับมาวะ เอาแม่งเลยเอาแม่งให้ระเบิดเลย
Help me! Help me!
ในแดงแปดไปตายได้ไงวะ นี่ต้องอีกทีเดียวคนตายแล้วมั้ง รอก่อน ยังไม่ตายอีก อุ้ย จะตายแล้วกู ไม่ตายได้ไงวะเลือดโคตรเยอะเลย เฮ้ยตัดหัวแม่งอะ
Help me!
ที่หนึ่งว่ะเกมนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย